สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะฮะ พอด Walk Alone กับช่องช่องนี้เลย พอด Walk Alone นะครับ วันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นเป็นเพื่อนกันด้วย เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ขอฝากนิดนึงนะครับถ้าใครเห็นโฆษณาขึ้นนะครับ ก็รบกวนนะครับ อย่ากดข้ามเลยนะครับ ปล่อยมันวิ่งไปนะครับ ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ ในช่องทางนี้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ กับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็เป็นนัดสุดท้ายแล้วนะ เออ นัดที่ สามสิบแปด นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เกมในวันนี้นะครับ liverpool จะเปิดบ้านพบกับ วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นะครับ ก็ liverpool ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะครับ จบแน่นอนแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คืออันดับสามนะครับ ส่วน วูล์ฟแฮมป์ตัน นะครับ เขาเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีลุ้นอะไรแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ก็อยู่กลางตารางนะ เออ อยู่อันดับที่ สิบสาม นะครับ ก็ไม่น่าจะหล่นไปมากกว่านี้แล้วนะครับ บอลยุโรปก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรนะครับ หนีตกชั้นก็ไม่ต้องหนีนะครับ วันนี้ก็คือเหมือนเล่นให้ครบโปรแกรมนะครับ ให้มันครบ สามสิบแปด นัดนะครับ ก็ ต้องบอกเลยนะว่ามันไวมากนะฮะ แป๊บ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 เองนะครับ จบฤดูกาลแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อนะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่า จะลงสนามในวันนี้กันดูก่อนดีกว่านะครับ liverpool ของเราเนี่ยนะครับ น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะ ขออนุญาตเอามาจากเว็บไซต์ WhoScored เช่นเดิมนะครับ liverpool น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ในวันนี้นะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ย อลิสัน เบเกอร์ นะครับ แบ็คขวาเนี่ย เทรนต์ อาร์โน นะครับ แบ็คซ้ายนะครับ น่าจะยังใช้โจโกเมสไปก่อนนะ แต่ว่า แอนดรู โรเบอร์สัน เนี่ยกลับมาแล้วนะครับ ก็หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นเวอร์จิล ฟันไดจับคู่กับทางจาเรลคอนซ่านะครับ ด้านกลาง อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ นะครับ วาตารุ เอนโด แล้วก็ฮาวิเอเลียตนะ น่าจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับข้างหน้านะครับ มีหลุยส์ ดีอาร์ส คอดี้ กักโป แล้วก็โมซาร่านะครับ ก็ยกชุดมา กับ นัดที่เจอกับแอสตันวิลล่านั่นแหละนะครับ ที่เสมอกันไป สองประตูต่อสองนะ เพื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ผมว่าคล็อปเนี่ยก็น่าจะเลือกใช้ชุดนี้นะครับ แอนดรู โรเบอร์สันที่บอกว่าหายเจ็บกลับมาแล้วเนี่ย วันนี้น่าจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองนะครับแล้วก็อาจจะมีการส่งลงมาด้วยนะครับแต่ก็น่าจะเป็นช่วงท้ายๆเกมนั่นแหละนะครับส่วนทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นโจเซซานะครับหลังสามตัวมีบูโน่นะครับ แม็กซ์ แม็กซิมิเลียนคิวแมนนะครับแล้วก็โตติโกเมสนะกลางสี่ตัวนะครับมีเนลสันเซเมโดนะครับเจ้าโกเมสนะครับ มาริโอเลอมิน่านะครับแล้วก็นูรี่นะครับ แนวรุกนะครับมีฮวางฮีชานนะครับแล้วก็ปาโบซาลาเบียนะครับหน้าเป้าเป็นมาซิอุสคุนยา นะครับเกมในวันนี้ก็ มันไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วเนาะเต็มที่ก็คือทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นนัดสุดท้ายของทางเจอร์เก้นคล็อปด้วยนะครับเป็นนัดสั่งลาของแกนั่นแหละนะจะเรียกว่าเป็นเกมสั่งลาแกก็ได้นะครับเพราะว่า ในคืนวันนี้เนี่ยสี่ทุ่มนะครับ แกจะ ลงคุมทีมเป็นนัดสุดท้ายและก็เป็นครั้งสุดท้ายให้กับ liverpool แล้วนะครับหวังว่าวันนี้นักเตะในแต่ละคนนะครับและแต่ละตำแหน่งจะเล่นเพื่อให้มีสิ่งดีๆก่อนที่จะ เป็นการอำลาเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ ถามว่า วันนี้ต้องระวังอะไรใครมากไหมก็มาซื้อคุณย่านั่นแหละครับนะฮะตัวเก่งของเขาก็มี ความเร็วนะครับแล้วก็ยิงประตูได้ค่อนข้างที่จะเฉียบคมก็ระวังไว้หน่อยละกันนะครับเล่นไม่ประมาทก็พอนะครับในบ้านนัดสุดท้ายผมเชื่อมั่นเลยนะผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่าในบ้านนัดสุดท้ายส่วนมาก liverpool จะไม่ค่อยแพ้นะแต่ว่าจะชนะเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็มารอดูกันแล้วกันนะครับแล้วยิ่งเป็นนัดอำลาเยอร์เก้นคล็อปอยู่แล้วด้วยนะครับในวันนี้ผมว่าทุกคนเนี่ยจะตั้งใจเล่นเป็นอย่างมากนะเพราะว่ามันไม่ได้ว่าเล่นต่อหน้าเจอร์เก้นคล็อปเป็นนัดสุดท้ายนะครับไหนจะเป็นครอบครัวที่มาถูกไหมเหล่าบรรดาแฟนบอลที่มาได้ดูในนัดสุดท้ายนะครับคนไทยผมก็ว่าน่าจะเข้าไปเยอะนะเออกับเกมวันนี้นะครับถึงค่าตั๋วมันจะแพงแสนแพงผมว่าหลายๆคนก็ถ้าเขามีสตุ้งสตังพอเขาก็บินไปกันหมดแล้วล่ะนะไปรอดูนะครับไม่ได้บินไปสิไปรอดูเกมในวันนี้นะเขาบินไปกันหลายวันแล้วนะครับก็วันนี้ อยากให้ทุกคนเล่นให้เต็มที่นะครับเล่นเพื่อบอส อันเป็นที่รักของเรานะครับในนัดสุดท้ายให้ได้มีความประทับใจนะครับก่อนที่แกจะอำลาจากทีมไปนะครับแล้วเราก็มารอดูแล้วกันนะวันนี้นะครับสี่ทุ่มตรง liverpool จะเปิดบ้านพบกับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับเอาไปต่อกันที่ข่าวกันเลยแล้วกันนะครับตามพาดหัวเลยครับ เรอัลมาดริดนะครับจ้องที่จะฉกตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับเพื่อที่จะ ไปแทนนะครับโทนี่โครสและก็ทางลูก้าโมดริชนะครับสองคนนี้เนี่ยเตรียมที่จะย้ายออกนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับ ก็ในเนื้อข่าวเขาบอกมาว่านะครับเรอัลมาดริดเนี่ยมีความกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางคนสำคัญของทีม liverpool นะครับเนื่องจากว่าต้องเอาไปแทนโทนี่โครสและก็ลูก้าโมดริชนะครับที่จะอำลาทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ เรอัลมาดริดได้ทำการเฝ้าติดตามดูฟอร์มและพัฒนาการของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มาโดยตลอดในฤดูกาลนี้และดูเหมือนว่าเขาจะได้รับการประเมินที่สูงอย่างมากจาก ทางราชันชุดขาวอีกด้วย ทั้งนี้นะครับก็มีรายงานมานะครับว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มีค่าฉีกสัญญากับ liverpool อยู่ที่เจ็ดสิบล้านยูโรในสัญญาของเขาอีกด้วยนะครับอันนี้มาเป็นสื่อจากสเปน นะครับแล้วลองมาฟังกันดีๆนะครับว่าที่จริงแล้วอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เท่าที่เราทราบๆกันนะครับไม่มีค่าฉีกสัญญา นะครับนักเตะ liverpool ทุกคนไม่มีค่าฉีกสัญญานะครับอยากมาซื้อ จ่ายมาในราคาที่เหมาะสมแล้วเดี๋ยว liverpool จะปล่อยเองนะครับถ้าใครยังจำกันได้ในรายของ เอมิเลชานจำได้ใช่ไหมตอนที่เขา ย้ายออกไปอ่ะนะครับ ก็คือปัญหาในเรื่องสัญญานี่แหละตอนนั้นน่ะเอมิเลชานเนี่ยอยากให้ liverpool เนี่ยใส่หัวข้อในการ ค่าฉีกสัญญาลงไปในสัญญาด้วยในสัญญาฉบับใหม่ด้วยแต่ liverpool เนี่ยไม่ยอมใส่ นะครับเพราะว่าเขา ทางทีมบริหารเขาไม่จะไม่มีการใส่ค่าฉีกสัญญาใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือจะซื้อเนี่ยก็ต้องเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราเชื่อมั่นได้เลยครับว่านักเตะ liverpool ทุกคนในปัจจุบันตอนณตอนนี้ที่อยู่กับทีมทุกคนไม่มีค่าฉีกสัญญาครับ ไม่มีค่าฉีกสัญญาแต่อย่างใดนะครับถ้าอยากจะซื้ออย่างที่ผมบอกเอาเงินมานะครับในราคาที่เหมาะสมและเดี๋ยว liverpool เนี่ยจะพิจารณาแล้วก็จะขายไปเองนะครับแล้วสื่อที่เล่นออกมามันก็เป็นทางสเปนด้วยนะครับแน่นอนครับสื่อสเปนตัวเสี้ยมอยู่แล้วและอย่างหนึ่งเขายิ่งรู้อยู่แล้วว่านักเตะเนี่ย ในพวกอเมริกาใต้นะอยากไปเล่นที่สเปนไม่ว่าจะเป็นมาดริดหรือว่าทางบาร์เซโลนาเองก็ดีนะครับ ข่าวของหลุยส์ดีอาร์สก็มีกับบาร์ซ่าจำได้ใช่ไหมนะครับและก็นี้ล่าสุด เป็นทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับที่มีข่าวกับทางเรอัลมาดริดว่าอยากจะดึงตัวไปนะครับยังไงก็รอดูสถานการณ์แล้วกันแต่ผมเชื่อเลยครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ liverpool ไม่ขายแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรฤดูกาลนี้ทั้งฤดูกาลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับแล้วซื้อมาในราคาที่ไม่ได้สูงด้วยถูกไหมมันจะปล่อยอะไรมันก็มันไม่ใช่อ่ะผมว่ามันไม่ใช่แน่นอนและผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าอาร์เน่สล็อตเนี่ยก็มองเห็นความสำคัญของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อยู่เหมือนกันนะครับเขาคงไม่ปล่อยหรอกหูปล่อยในเรื่องใหญ่เลยนะครับเราต้องมานั่งหากันอีกถูกไหม เออนะครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับที่ทาง liverpool เนี่ยจะปล่อยขายนะครับแต่ก็ถ้าราคามันโหดจริงๆก็ไม่แน่นะเออแต่ว่าผมก็ยังเชื่อครับว่าไม่น่าจะขายแน่นอนนะครับในรายของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับอ่ะไหนๆมีข่าวกับแม็กอลิสเตอร์ใช่ไหม ว่ามาดริดจะเอา ทางสเปนมันก็เล่นมาอีกครับ นะฮะเป็นนักเตะของมาดริดเหมือนกันแต่คราวนี้เป็น liverpool จะเอานะครับนั่นก็คือทางโรดิโก้นั่นเองนะครับสื่อของสเปนนะครับเขาระบุออกมาว่า liverpool เนี่ยยังคงให้ความสนใจโรดิโก้ปีกตัวเก่งของทางเรอัลมาดริดนะครับมาร่วมทัพให้ได้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับตกเป็นข่าวมาอยู่ตลอดด้วยนะครับสื่อดังนะครับเขากล่าวมาในรายละเอียดว่า liverpool เนี่ยยินดีที่จะจ่ายเงินในค่าตัวมหาศาลถึงหนึ่งร้อยสามล้านหนึ่งร้อยสามล้านปอนด์ เพื่อนะครับจะดึงดาวเตะชาวบราซิลรายนี้นะครับ โดยหวังว่าจะมาทดแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่มีข่าวว่าจะย้ายไปเล่นในลีกซาอุนะครับปัจจุบันโรดิโก้เนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปีลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดไปแล้ว สองร้อยสิบสาม นัด โดยในฤดูกาลนี้นะครับเจ้าตัวเนี่ยยิงไปทั้งหมด สิบเจ็ด ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ในทุกรายการนะครับแล้วก็พาทีมเป็นแชมป์ลาลิก้าของสเปนด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับก็ไปลุ้นนะครับในนัดชิงในฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่จะเตะกันในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ด้วยนะครับก็ น่าสนใจไหมก็น่าสนใจนะทางโรดิโก้เนี่ยคือมันเก่งจริงครับตัวนี้แต่ว่า อันเชลติอ่ะเขากำลังสร้างทีมขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นโรดิโก้เวเนซิอุสใช่ไหมจูดเบลลิงแฮม นะครับหลายๆคนนะครับของเรอัลมาดริดเนี่ย ทางอันเชลติกำลังปั้นขึ้นมาแล้วก็อยู่ใน อยู่ต้องบอกว่าอยู่ในเส้นทางที่ดีด้วยนะครับคือตอนนี้กบบาซ่ามิดเลยล่ะสำหรับดาวดังของมาดริดนะครับที่อันเชลติปั้นขึ้นมาแล้วผมว่าอันเชลติน่าจะห่วงน่าดูแต่ถามว่าหนึ่งร้อยสามล้านปอนด์ liverpool จะสู้ไหม ผมว่าถ้าเอาจริงๆก็สู้ถ้าเอาจริงๆนะเออถ้าใครยังจำมันได้นะครับในกรณีของโคเซ่ไคเซโดที่เราตอนนั้นที่จะซื้อถูกไหมและสุดท้ายก็ไปอยู่เชลซีนะครับเราทุ่มไปเป็นร้อยล้านอ่ะเออแต่สุดท้ายเขามีสัญญากับเชลซีเขาเลยไปเชลซีครับนั่นก็แสดงให้เห็นว่าในราคาร้อยล้านปอนด์ liverpool ถ้าต้องการจริงๆ ก็อยากจะซื้อเหมือนกันนะครับอ่ะถ้าต้องการที่จะซื้อจริงๆก็มีตังค์ที่จะจ่ายเหมือนกันนะครับกับราคาหนึ่งร้อยล้านปอนด์ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมว่าถ้าเอาจริงๆเขาซื้อแน่ๆกับอายุยี่สิบสามปีถามว่ามาแล้วจะเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าถ้ามาแล้วผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราเนี่ยเขาจะปลุกปั้นได้ดีขนาดไหนนะครับแต่ก็มันยังเป็นแค่ข่าวลือนะเออมันยังไม่ได้ official หรืออะไรนะครับก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับอ่ะ ก็หมดในเรื่องของการซื้อขายคราวนี้เรามาพูดถึง คนที่กำลังจะจากไปกันบ้างนะครับนั่นก็คือเยอร์เกนคล็อปของเรานั่นเองนะครับเพราะว่าล่าสุด แกทำ ไอ จี มาแล้วนะครับเออเจอร์เกนคล็อปเนี่ยแกเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นโซเชียลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเยอร์เกนคล็อปนะครับยืนยันผ่านทางโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการแล้วว่านะครับตัวเขาเนี่ยได้มี Instagram ส่วนตัวแบบเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจุดประสงค์ของแกที่ทำขึ้นมาเนี่ยก็คือการเปิดใช้งานเพื่อที่จะ ให้มันเนี่ยติดต่อกับแฟนบอลของสโมสร liverpool นักเตะที่เขาเนี่ยร่วมงานด้วยนะครับโดยนักเตะ liverpool เนี่ย เขาอ่าโดยนักเตะ liverpool เนี่ยที่เขาต้องการอยากจะให้รู้เรื่องราวของสโมสรและก็แฟนบอลแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่ใช่ผู้จัดการทีมของที่ liverpool แล้วก็ตาม แต่ตัวเขาเนี่ยยังคงเป็นพลเมือง และก็พลเมืองกิตติมศักดิ์นะครับและก็เป็นสเกาเตอร์สเกาเซอร์กิตติมศักดิ์ของเมือง liverpool ตลอดไปด้วยนะครับก็ใคร ยังไม่ได้ไปกดติดตามแกก็ไปกดติดตามแล้วกันนะครับชื่อคลอปโปนะครับ K L O P P O นะครับย้ำอีกทีนะ K K L O P P O นะฮะแกใช้ชื่อว่าคลอปโปนะฮะไปติดตามแกได้นะตอนนี้เห็นเขาว่าคนติดตามเนี่ยน่าจะปาเข้าไป สองแสน สามแสน แล้วนะครับ เออไปติดตามได้ถ้าใครคุยภาษาภาษาอังกฤษเก่งๆก็ลองไปคุยกับแกแล้วกันนะครับแกก็คุยภาษาอังกฤษได้สบายๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นทางการและเป็น Official ด้วยนะเออฝากไปติดตามกันหน่อยนะครับอืมถ้าใครยัง ยักยังรักแกอยู่นะครับและยังอยากติดตามแกอยู่ก็ไปติดตามได้นะกับทาง โซเชียลมีเดียนะครับใน ไอ จี นะครับเอาเมื่อกี้พูดถึงที่แกบอกว่าแกเป็น Scouser ใช่ไหมนะครับล่าสุดนะครับเอ่อเจนคอปเนี่ยแกก็ออกมานะครับออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับ บทเรียนล้ำค่านะครับว่า Scouser เนี่ยไม่มีวันยอมแพ้นะครับเจนคอปนะครับ เอ่อเขียนคำอำลาแฟนๆโดยบอกว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้คือชาว Scouser ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมนะครับเจนคอปแกพูดไว้แบบนี้ครับว่า liverpool คือเมืองที่เราอาศัยและทำงานแต่มันก็ยังคงเป็นสถานที่ที่เรารู้สึกตกหลุมรักด้วยเราเป็นหนี้เมืองนี้อย่างมากนะครับนี่คือสถานการณ์ที่ต้อนรับคุณนี่คือสถานที่ขออภัยฮะที่ต้อนรับคุณเหมือนกับเจ้าลูกชายและไม่ได้สนเลยว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน มันแค่อยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนี้และผมก็คงไม่สามารถภูมิใจได้มากกว่าการที่พวกคุณอนุญาตให้ผมมีความรู้สึกพิเศษอย่างยิ่ง บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมจะนำติดตัวไปด้วยคือคำว่ายอมแพ้ไม่ได้อยู่ในพจนานุกรมของสเกลเซอร์อย่างแน่นอน หากคุณมาจากที่นี่โอกาสคือคุณไม่ใช่แค่พร้อมที่จะต่อสู้แต่คุณอยากที่จะต่อสู้อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องนี้แนวทางที่คุณยืนหยัดด้วยความสามัคคี ภายใต้สภาพแวดล้อมทั้งหลายหมายความว่ายิ่งมีอะไรต่อต้านคุณมันยิ่งเพิ่มโอกาสที่จะชนะผมรักสิ่งนี้มากกว่าที่จะสามารถบรรยายออกมาได้เลยนะนี่เจอร์เก้นคล็อปแกออกมาพูดนะครับเกี่ยวกับการเป็น Scouser นะก็หมายถึงเมือง liverpool นี่แหละนะครับและแกก็พูดเองนะครับว่า สิ่งที่แกทำ ไอ จี ไว้ด้วยนะครับก็คือ คนเมือง liverpool เนี่ยยกให้แกเป็น Scouser นะครับแล้วก็แกบอกไว้แล้วนะครับว่าถ้าวันหนึ่ง liverpool ต้องการตัวเขาเนี่ยเมืองนี้ต้องการตัวเขา เขาเองก็ยินดีที่จะกลับมาด้วยนะครับก็นะปล่อยให้แกไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับไปพักสมองหน่อยไปเปลี่ยนอิริยาบถไปทำอะไรให้สบายใจไปเลี้ยงหลานนะครับให้มีความสุขอยู่ให้มีความสุขก่อนสักวันหนึ่ง หนทางมันอาจจะมาบรรจบพบเจอกันอีกสักวันก็ได้นะครับอ่ะยังไม่จบเรื่องของคล็อปนะครับ เพราะว่า ล่าสุดนะครับอ่ามันมีการต้องบอกว่ามีการให้สัมภาษณ์ของนักเตะนะครับเกี่ยวกับการที่เจอร์เก้นคล็อปจะไป นะครับแล้วก็นักเตะเนี่ยพูดถึงเจอร์เก้นคล็อปว่ายังไงนะครับเขาก็เลยเอาคลิปพวกนี้นะครับมาเปิดให้ทางบอสของเราเนี่ยดูนะครับคนแรกนะครับที่พูดถึงเจอร์เก้นคล็อปนั่นก็คือ อลิสันเบเกอร์นะครับอลิสันเขาพูดไปอย่างนี้ครับว่าแน่นอนว่าคล็อปเนี่ยมีผลกระทบอย่างมากต่ออาชีพของผมเขาคือคนที่จัดการอ่ะขออภัยครับเขาคือคนที่จัดเตรียมทั้งหมดนี้สามารถสัมผัสประสบการณ์ทุกอย่างที่ผมเคยประสบในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ในวงการฟุตบอล ก้าวไปสู่ระดับสูงขนาดนี้และไปถึงจุด และไปถึงจุดนั้นผมได้บรรลุสิ่งที่ผมได้ทำสำเร็จและนั่นก็เกิดขึ้นจากการผลักดันของเขาทั้งหมด เขาเป็นคนที่เปิดเปิดประตูโอกาสให้แก่ผมเพราะ liverpool มอบความสำเร็จเหล่านี้ให้กับผม ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขามาก เรามีความเชื่อที่เข้ากันได้ วิสัยทัศน์ของเราต่อโลกก็เกือบจะคล้ายกัน และแม้กระทั่งวิสัยทัศน์ของเราในเรื่องฟุตบอลด้วยผมเชื่อว่าสิ่งนี้ทำให้การอยู่ร่วมกันง่ายขึ้น ผมมีความเชื่อในสิ่งที่เขาเชื่อดังนั้นสิ่งที่เขาถามไม่ใช่แค่สำหรับผม แต่สำหรับนักกีฬาที่นี่เป็นกฎเพราะเราเชื่อในสิ่งที่เขาพูดเราได้เห็นมันได้ผลและเมื่อคุณเห็นมันได้ผล เขาอยากทำอีกครั้งเขารู้ว่าสิ่งที่เขาพูดคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีมนี้เสมอ เขาเป็นผู้ชายที่ช่วยเหลือผมมากในช่วงเวลาที่ยากลำบากโดยส่วนตัวแล้วตอนนี้ผมสูญเสียคุณพ่อไปตอนที่ผมสูญเสียคุณพ่อไปเขาเป็นผู้ชายที่คอยอยู่เคียงข้างผมอย่างใกล้ชิดเสมอ ดังนั้นความเคารพความเสน่หาและความชื่นชมที่ผมมีต่อเขาจึงยิ่งใหญ่มากมายจริงๆและน่าเสียดายที่เวลาของเขาที่สโมสร liverpool กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วแต่นั่นคือชีวิตและมันก็ไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะคงอยู่ตลอดไปนี่ฮะ ทางอลิสันเบเกอร์พูดถึงบอสไว้แบบนี้นะครับก็ มันทำให้เห็นเนาะว่า บอสนะครับรักนักเตะของแกมากจริงๆนะครับก็ ในเหตุการณ์ที่อลิสันเขาเสียคุณพ่อไปเนาะบอสแกก็อยู่เคียงข้างมาตลอดนะครับแล้วนักเตะทุกคนที่แกที่อยู่ในความดูแลของแกแล้วกันนะครับไม่ว่าจะซื้อขึ้นมาหรือจะปั้นขึ้นมาหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ขึ้นมาแกรักหมดนะครับแกให้ความสำคัญทั้งหมดนะครับมันก็เคยมีข่าวเนาะถ้าใครยังจำได้เมื่อวันสองวันที่แล้วนะครับในไลน์ของอทางเจมิลเนอร์ นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิด เอ่อน่าจะเป็นบ๊อบบี้ฟิมิโน่นะเออนะครับเจนคอปเนี่ยอยากเก็บทั้งสองคนนี้ไว้นะครับเพราะว่าแกรักนักเตะของแกแต่สุดท้ายนะนักเตะก็เลือกที่จะย้ายออกไปนะครับซึ่งแกก็ต้องยอมนะครับเฮนเดอร์สันกับฟาบินโญเองก็เหมือนกันนะครับแกก็อยากเก็บสองคนนี้ไว้เหมือนกันแต่สุดท้ายนักเตะก็เลือกที่จะไปเหมือนกันนะครับแกก็เลยต้องยอมแต่จริงๆแล้วแกไม่อยากขายนักเตะที่แกใช้งานเลยนะเออถ้าเป็นไปได้เนี่ยแกเลือกที่จะไม่ขายเลยนะครับเนี่ยมันทำให้เห็นนะครับว่าแกรักนักเตะของแกขนาดไหนนะครับอีกคนนึงครับ ที่ออกมาพูดถึงนะครับแล้วมันทำให้คลี่คลายปมทุกอย่างเลยนะนั่นก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่านั่นเองนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยนะครับออกมาพูดเกี่ยวกับความทรงจำของเขากับเยอร์เกนคล็อปและความสัมพันธ์ของทั้งคู่แบบเต็มๆเลยนะ เออโมฮัมเหม็ดซาร่าเขาพูดออกมานะครับว่าผมคิดว่าการที่เราพูดคุยกันตั้งแต่ในตอนแรกเริ่มนั้นคือสิ่งที่ติดอยู่ในใจผมมากที่สุด เขาอธิบายให้ผมฟังว่าเขาต้องการผมในทีมมากแค่ไหนซึ่งเขากำลังสร้างทีมยุคใหม่และกับซาดิโอมาเน่และก็บ๊อบบี้หมายถึงโรเบโตฟิมิโน่นะครับ เขาต้องการให้ผมอยู่ที่นั่นด้วยเล่นอีกด้านหนึ่งของฝั่งเขาบอกผมว่าเขาจะพัฒนาผมให้ก้าวไปไกลมากกว่านี้และให้อิสระแก่ผมในการทำสิ่งที่ผมต้องการ ผมก็เลยบอกไปว่าโอเคผมจะไปหาคุณและจากนั้นเราจะทำสิ่งที่คุณบอกว่ามันจะยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน เราใช้เวลาเจ็ดหรือแปดปีร่วมกันและมันมีความทรงจำมากมายอยู่ในหัวใจของผมแต่ผมคิดว่าเมื่อเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อเชลซีเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้และเมื่อเราคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในใจของผมเพราะมันเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก มันเป็นการสร้างประวัติศาสตร์จากเราทุกคน ผมพูดตามตรงเลยนะเขาช่วยเหลือผมและพัฒนาผมมากอย่างไม่ต้องสงสัยและแน่นอนว่าผมช่วยเขามากในฐานะผู้จัดการทีมด้วย เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันและทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้สโมสรคว้าแชมป์ได้สำเร็จ และอย่างที่คุณเห็นพวกเราประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อย่างมาก สิ่งที่ผมได้รับจากยุคนั้นก็คือ เขาเป็นคนที่ถามผมเดือดร้อน ขออภัยครับเขาเป็นคนที่ถ้าผมเดือดร้อนผมจะโทรหาเขาเพื่อขอความคิดเห็น ผมคิดว่าการสื่อสารของเราจะอยู่ไปตลอดชีวิต เพราะความสัมพันธ์ของเราไม่ใช่แค่งานเพราะมันมีเพราะมัน เพราะมันคือความสัมพันธ์ที่จะแน่นแฟ้นเพราะเราผ่านอะไรมาด้วยกันมาเยอะมากจริงๆเราเดินทางไปต่างประเทศมามากมายด้วยกันและผมคิดว่าเราจะติดต่อกันตลอดไปอย่างแน่นอนนะครับ เนี่ยโมซาลาห์พูดออกมาแบบนี้นะครับ นั่นก็มันก็คลี่คลายปมในเรื่องที่มีปัญหากันเนาะ เมื่อ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเมื่อเออประมาณ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่มีปัญหากันที่ทะเลาะกันนั่นแหละนะก็เนี่ยทุกอย่างมันคลี่คลายหมดเลยครับกับการที่ซาร่าออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับออกมาพูดถึงเยอร์เก้นคล็อปแบบนี้นะครับแกซาร่าพูดไปถึง ตอนที่ ย้ายมาใหม่ๆด้วยนะครับก็คล็อปเชื่อมั่นเลยว่าจะ พาซาร่าและจะปลุกปั้นปั้นซาร่าให้ดีมากกว่านี้แล้วซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับโมซาร่าเนี่ยเป็นนักเตะต้องบอกว่าระดับโลกไปเลยนะครับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับ liverpool ทำผลงานได้มากมายนะเป็นดาวซันโวสองปีสามปีติด นะครับแล้วก็ ใครๆก็อยากได้ตัวเนาะทุกวันนี้ก็ยังมีข่าวจากซาอุดิอาระเบียอยู่เลยว่ายังอยากได้โมซาร่าไปร่วมทีมนะครับซึ่งก็แน่นอนครับ ก็ เจอร์เก้นคล็อปคือที่สุดแล้วจริงๆนะครับของสโมสร liverpool นะครับทำเพื่อทุกทำ ทุกอย่างให้กับ liverpool มามากมายจริงๆไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดากองเชียร์ทำให้กับทีมทำให้กับเหล่าบรรดานักเตะนะครับแกทำให้มาเยอะมากจริงๆนะก็วันนี้เป็นนัดสุดท้ายแล้วนะครับที่แกจะคุม ถ้าใครสะดวก ที่จะดูฟุตบอลก็ผมเชื่อว่าขอให้ดูนะครับไม่รู้ละว่าจะเป็นช่องทางไหนนะก็ขอให้ดูอยากให้ดูครับอยากให้เก็บความทรงจำนี้ไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวความทรงจำแบบเนี้ยกับเจอร์เก้นคล็อปนะ มันจะจบสิ้นลงไปแล้วนะครับแล้วเราก็ต้องเดินหน้ากันต่อเราก็ต้อง เจอผู้จัดการทีมคนใหม่ในอนาคตมันจะเป็นยังไงอันนั้นก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันกับคนนี้ขอให้ทุกท่านจดจำในเรื่องดีๆของเขาไว้จดจำสิ่งที่ดีๆที่เขาเคยทำไว้อะไรที่มันไม่ดี ก็ผ่านมันไปครับทุกอย่างมันจะจบแล้วในวันนี้นะครับสี่ทุ่มอย่าลืมนะครับเชียร์ liverpool กันเยอะๆนะครับแล้วก็ภาพบรรยากาศผมว่า หลายๆคนเดี๋ยวก็ได้ดูตามหน้าอินเทอร์เน็ตแหละนะครับบางคนผมว่าอาจจะมีน้ำตาล่วงน้ำตาลินนะเออนะครับยังไงก็ รอติดตามแล้วกันนะครับเกมในวันนี้อย่าลืมติดตามด้วยนะสี่ทุ่ม liverpool เปิดบ้านพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นะครับสำหรับข่าวในวันนี้ก็ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์กันมาด้านล่างนะครับชมจบแล้วอย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับฝากไปกดกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ คลิปนี้นะฮะต้องขอตัวลากันไปก่อนคลิปหน้าจะนำพาข่าวสารอะไรมาฝากกันอีก ก็ฝากทุกท่านมาติดตามชมมาด้วยนะครับกับช่องช่องนี้ครับ Pot Walk Alone วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ